ทุกคนรู้ป่ะถ้าแบบชีวิตนี้หนูไม่มีทุกคนหนูต้องรู้สึกหน่วงมากแน่เลยแบบ ทุกคนลองคิดภาพหนูโตขึ้นไปแล้วหนูแบบ ต้องโตขึ้นแบบทำงานมีครอบครัวหนูก็คงต้องคิดถึงโมเมนต์ตอนเนี้ย โมเมนต์ตอนเนี้ยที่แบบว่ามีกันอยู่อะแล้ววันหนึ่งเราไม่ได้มานั่งคุยกันแบบนี้แล้วอะ มันก็ใจหายเหมือนกันนะแบบหนูลองแบบเคยหลับตาแล้วแบบภาพตรงเนี้ยทั้งหมดก็แบบวูบหายไปอะแบบโต๊ะตรงนี้ไฟตรงนี้แบบห้องนี้หนูจะไม่ได้มานั่งมันเป็นแค่ช่วงเวลาหนึ่งในชีวิตที่หนูจะได้แบบมานั่งตรงเนี้ย แบบนั่งตรงนี้คุยกับทุกคนอะไรเงี้ย แล้วมันจะแบบไม่มีอีกแล้วอะทุกคนเข้าใจปะแบบ ผ่านแล้วผ่านเลยอะแบบไม่เจอกันอีกเด็ดขาดอะไรเงี้ย หมายถึงว่า จะไม่มีวันมีโมเมนต์แบบเนี้ยย้อนกลับมาอีกอะไรเงี้ย พอทุกครั้งที่เรากดชัตเตอร์มันก็จะคืออดีตใช่ไหมล่ะ เออมันก็ไม่ดีเท่าไหร่